การทดลองเสียงกับการแทรกสอด จุดประสงค์การทดลอง เพื่อศึกษาสมบัติการแทรกสอดของเสียง อุปกรณ์การทดลอง เครื่องกำเนิดสัญญาณเสียง ประกอบด้วย ช่องสำหรับต่อลำโพง ปุ่มเปิดปิด ปุ่มปรับความดัง ปุ่มปรับความถี่อย่างหยาบ ปุ่มปรับความถี่อย่างละเอียด สายไฟ สายไฟพร้อมปากหนีบสองข้างสองเส้น ลำโพงสองตัว หูฟัง วิธีการทดลอง ต่อเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงกับลำโพงตัวแรก โดยใช้สายไฟพร้อมที่เสียบสองข้าง นำสายไฟพร้อมปากหนีบต่อเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงกับลำโพงตัวที่สอง นำลำโพงทั้งสองตัวไปวางไว้ขอบโต๊ะ จัดให้หน้าของลำโพงหันออกนอกโต๊ะ หมุนปุ่มปรับความถี่อย่างหยาบไปที่ 3 กิโลเฮิรตซ์ เปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียง ถ้าเสียงยังดังไม่พอ ให้ปรับความดังเสียงให้ได้ยินดังพอสมควร ให้ผู้ทำการทดลองฟังเสียงด้านหน้าลำโพง ณ ตำแหน่งต่างๆ ในแนวขนานกับขอบโต๊ะ และเปรียบเทียบความดังของเสียง ณ ตำแหน่งต่างๆ ที่ได้ยินว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร การศึกษาการแทรกสอดของเสียง ความถี่เสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทั้งสองแหล่งจะต้องมีค่าเท่ากัน